ชาวเน็ตแชร์คำพูดทนายเรื่องค่าเลี้ยงดูน้องแมกซ์เวลล์ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับประเด็นของไมค์พิรัชต์ที่ร้องต่อศาลขอสิทธิ์ในการปกครองน้องแมกซ์เวลล์ลูกชายรวมกับซาร่าคาซิงกินี แต่ว่าทางด้านซาร่านั้นไม่ยินยอมตั้งทนายจัดการ ซึ่งที่ผ่านมาทางไมค์และซาร่าเองก็ได้มีการพูดเปิดใจกับสื่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็มีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ซึ่งล่าสุดกอล์ฟยังมาออกรายการโหนกระแส พร้อมยังมาพร้อมกับทนายและหมอด้านจิตแพทย์เด็กอีกด้วย ซึ่งจากการสัมภาษณ์ก็ดูเหมือนว่าชาวเน็ตจะถูกใจกับประโยคนี้ของทนายมากๆ พากันแชร์รัวๆว่า เลิศมากแม่ฟาดได้ฟาด #ไมค์พิรัชต์ #กอล์ฟพิชยะ ค่าเลี้ยงดูบุตรไม่ใช่ค่าเลี้ยงดูแม่ I love ประโยคนี้มากค่ะ #โหนกระแส โดยทนายได้พูดในรายการว่า ถ้าเกิดเรา top up ไปเท่าไหร่ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีการ top up ไปเท่านั้นตามสัดส่วน แล้วศาลจะต้องพิจารณาว่าเด็กขนาดนี้จะต้องใช้จ่ายไปแค่ไหน เพราะเป็นค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร ไม่ใช่ค่าอุปการะเลี้ยงดูแม่ เพราะต้องแยกแบบนี้ก่อน